สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการวิชาการไม่ชวนง่วงค่ะ พอดแคสต์ที่จะพาเรื่องวิชาการแบบจ๋าๆที่เราอาจจะไม่เคยอยากรู้ ให้กลายเป็นเรื่องสนุกแบบเอออยากรู้ ผ่านการเล่าสบายๆ วันนี้อยู่กับพวกเราสองคนค่ะ
ครับผม
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ แต่แอบซับซ้อนกว่าที่คิดเหมือนกัน เรื่องโครงสร้างของดอกไม้ค่ะ
อ่า ใช่ครับ หรือที่เอ่อในวงการพฤกษศาสตร์ เขาจะเรียกว่าสันฐานวิทยาของดอกนั่นแหละครับผม
ปกติเวลาเราพูดถึงดอกไม้เนาะก็จะนึกถึงแบบความสวยกลิ่นหอมอะไรแบบนี้แต่ว่าในมุมของธรรมชาติจริง
ใช่เลย
ๆ แล้วเนี่ย ดอกไม้มีหน้าที่สำคัญกว่านั้นเยอะเลย
ครับหน้าที่หลักจริง ๆ ก็คือเป็นโครงสร้างสำหรับการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอกเลยนะ
อ๋อ คือไม่ใช่แค่สวย
ไม่ใช่แค่สวยๆ ครับผม และที่มาของมันเนี่ยจริง ๆ ก็คือเปลี่ยนแปลงมาจากเอ่อส่วนของกิ่ง อาจจะเป็นปลายยอดหรือกิ่งข้างก็ได้
ๆ อืม แล้วรูปแบบของดอกไม้ล่ะคะ เห็นมีทั้งแบบดอกเดียวโดดๆ กับแบบที่เป็นพวง
ใช่ครับ หลักๆ ก็มี สอง แบบใหญ่ ๆ ที่เราเรียกว่าดอกเดี่ยว หรือ solitary flower ก็คือ หนึ่ง กิ่งมีดอกเดียวไปเลย ตัวอย่างก็เช่น กุหลาบ หรือบัวจีนอะไรแบบนี้
ๆ ค่ะ
กับอีกแบบก็คือ ดอกช่อ หรือ inflorescence อันนี้คือกิ่งเดียว แต่ว่ามีดอกย่อยๆ หลายดอกอยู่รวมกัน อย่างเออดอกเข็ม กล้วยไม้ พวกนี้ครับ
แล้วในดอกช่อเองเหมือนจะมีความต่างกันอีกใช่ไหมคะ แบบบางทีเห็นดอกบานจากข้างบนลงมา บางทีก็บานจากข้างล่างขึ้นไป
แม่นล่ะครับ อันนั้นคือลักษณะการบานที่ต่างกัน ทำให้แบ่งได้อีกเป็นช่อกระจุกหรือซิโมส อันนี้ดอกที่แก่สุดบานสุดจะอยู่ตรงปลายช่อ แล้วก็จะบานไล่ลงมาที่โคน การเจริญมันก็จะเอ่อจำกัดอยู่แค่นั้น อย่างดอกเข็มนี่ชัดเลย
อ๋อ บานจากปลายลงโคน
ใช่ครับ ส่วนอีกแบบคือช่อกระจะหรือราซิโมส อันนี้จะตรงข้าม คือดอกแก่สุดอยู่โคนช่อ แล้วก็บานไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ทางทฤษฎีคือมันเจริญต่อได้เรื่อยๆ นะ แต่ธรรมชาติก็อาจจะมีขีดจำกัดของมัน อย่างหางนกยูงฝรั่ง
น่าสนใจ อย่างดอกทานตะวันที่เราเห็นเป็นดอกใหญ่ ๆ ดอกเดียว จริง ๆ แล้วมันคือดอกช่อเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นดอกช่อแบบกระจะนี่แหละ แต่ว่าแกนกลางช่อดอกมันหดสั้นมาก แล้วก็แผ่ออกจนดูคล้ายจาน ดอกเล็กๆ ที่อยู่รอบนอกสุดก็คือดอกที่แก่สุดจะบานก่อน แล้วค่อยๆ บานเข้ามาข้างใน เป็นการปรับตัวที่แบบฉลาดมาก
โห สุดยอดเลยค่ะ ทีนี้มาดูข้างในดอกกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่ามันมีอะไรบ้าง
ได้เลยครับ โครงสร้างพื้นฐานจริง ๆ เนี่ย ส่วนใหญ่จะมี สี่ วงหลักๆ นะครับ เรียงจากวงนอกสุดเข้ามาข้างใน
ค่ะ
วงแรกสุดเลยคือวงกลีบเลี้ยงหรือ calyx ส่วนมากก็จะเป็นสีเขียวๆที่เราเห็นหุ้มดอกตูมอยู่นะครับ หน้าที่หลักก็คือป้องกันอันตรายให้ดอกอ่อน แต่บางทีมันก็อาจจะเปลี่ยนรูปไปทำอย่างอื่นได้เหมือนกันนะ เช่น สร้างน้ำต้อยล่อแมลง
อ่า ถัดเข้ามาก็เป็นวงที่เราคุ้นเคยสุดๆเลย วงกลีบดอกหรือโคโรล่า
ใช่ครับ อันนี้แหละที่มักจะมีสีสันสวยงาม หรือบางทีก็มีกลิ่นหอม เพื่อดึงดูดพวกแมลงหรือสัตว์ต่างๆ ให้มาช่วยผสมเกสร แต่บางทีก็ปรับเปลี่ยนรูปไปเหมือนกัน อย่างกลีบปากของกล้วยไม้นี่ไง ที่มีรูปร่างแปลกๆ เพื่อให้แมลงบางชนิดลงเกาะได้พอดี
อืม แล้ววงถัดไปล่ะคะ
วงที่ สาม คือ วงเกสรเพศผู้หรือแอนดรูเชียมครับ อันนี้เป็นส่วนที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ประกอบด้วยเกสรเพศผู้ สเตเมน หลายๆ อัน แต่ละอันก็จะมีก้านชูอับเรณู filament แล้วก็ตัวอับเรณู anther
อับเรณูที่สร้างละอองเรณูใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับละอองเรณูหรือพอลเลนเนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็คือแกมีโทไฟต์เพศผู้นั่นเอง ซึ่งในพืชบางกลุ่ม เช่น กล้วยไม้หรือดอกรักเนี่ยละอองเรณูมันจะไม่อยู่เดี่ยวๆนะ มันจะเกาะรวมกันเป็นก้อนเลย เรียกว่าโพลิเนียม เพื่อให้การถ่ายเรณูมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น แมลงมาทีเดียวได้ไปทั้งก้อนเลย
โห มีแบบนั้นด้วย แล้ววงในสุดล่ะคะ
วงในสุดซึ่งสำคัญมาก ๆสำหรับการสืบพันธุ์ก็คือ วงเกสรเพศเมียหรือจีนิเชียมครับ ประกอบด้วย สาม ส่วนหลักๆ คือยอดเกสรเพศเมียสติกมาที่อยู่บนสุดไว้คอยดักจับละอองเรณู
ค่ะ
ถัดลงมาเป็นก้านเกสรเพศเมียสไตล์ แล้วก็ส่วนล่างสุดที่พองออกเป็นกระเปาะคือรังไข่โอวารี ซึ่งข้างในรังไข่เนี่ยจะมีออวูออวิลอยู่ครับ ออวูเนี่ยแหละที่จะเจริญไปเป็นเมล็ดหลังจากปฏิสนธิแล้ว
และโอวุลและเอาสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในออวุลจะมีการสร้างโครงสร้างที่เรียกว่าถุง embryo ซึ่งก็คือแกมีโทไฟต์เพศเมียนั่นเอง
โห ครบเลย ทั้งสี่วง แล้วมีส่วนอื่นอีกไหมคะ
ก็จะมีส่วนฐานที่รองรับวงทั้ง สี่ นี้ เรียกว่าฐานดอกครับ แล้วก็อาจจะมีก้านดอกเพดิเซลที่ต่อกับกิ่ง แล้วก็อาจจะมีใบประดับ bracts อยู่ใกล้ ๆ ด้วย ซึ่งใบประดับนี้ก็เอ่อแปลงร่างเก่งมาก
แปลงร่างเก่ง ยังไงคะ
คือใบประดับเนี่ยหน้าที่มันหลากหลายมาก บางทีก็เล็กๆ เขียวๆ ธรรมดา แต่บางทีก็มีสีสันสดใสทำหน้าที่ล่อแมลงแทนกลีบดอกไปเลย อย่างในเฟื่องฟ้าไงครับ ที่เราเห็นสีสีนั่นคือใบประดับนะ กลีบดอกจริง ๆ ไม่มี
อ้าวเหรอคะ เพิ่งรู้เลย นึกว่าเป็นกลีบดอกมาตลอด
ใช่ครับ หรืออย่างในข้าวโพด ใบประดับก็มาหุ้มปกป้องฝักอ่อน หรือในพืชวงบอนบางชนิด ใบประดับก็เปลี่ยนรูปไปเป็นเหมือนกับดัก ช่วยกักขังแมลงไว้ชั่วคราวก็มี
โห น่าทึ่งมากค่ะ จากส่วนประกอบทั้งหมดนี้ทำให้เราแบ่งประเภทดอกไม้ได้อีกใช่ไหมคะ
ครับผม เราจำแนกได้หลายแบบเลย อย่างถ้าดูว่ามีครบ สี่ วงไหม ถ้ามีครบก็เรียกดอกสมบูรณ์ complete flower เช่น ดอกชบา ผักบุ้ง ตะขบ
ค่ะ
แต่ถ้าขาดวงใดวงหนึ่งไป ก็เป็นดอกไม่สมบูรณ์ incomplete flower อย่างเฟื่องฟ้าที่บอกตะกี้ขาดวงกลีบดอกไป
อืม แล้วก็มีการแบ่งตามเพศด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าในดอกเดียวมีทั้งเกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียที่ทำงานได้ปกติ ก็เรียกว่าดอกสมบูรณ์เพศ perfect flower
ค่ะ
แต่ถ้าดอกนั้นมีแค่เกสรเพศผู้ หรือมีแค่เกสรเพศเมีย หรือมีทั้งคู่แต่อีกเพศหนึ่งมันฝ่อไปทำงานไม่ได้ ก็จะเป็นดอกไม่สมบูรณ์เพศ imperfect flower อย่างดอกตำลึง หรือดอกบิโกเนีย พวกนี้จะเป็นดอกแยกเพศอยู่คนละดอก หรืออาจจะคนละต้นเลยก็ได้
ความหลากหลายนี่มันเยอะจริง ๆ นะคะ ยังมีการปรับเปลี่ยนอะไรที่น่าสนใจอีกไหมคะ
โอ้ เยอะเลยครับ อย่างเช่น บางทีเกสรเพศผู้บางอันก็ไม่สร้างละอองเรณู กลายเป็นหมันไป เรียกว่า staminode ซึ่งอาจจะเปลี่ยนรูปไปทำหน้าที่อื่นแทน อย่างในดอกชงโคก็มี staminode ที่เห็นได้ชัด หรือบางทีโครงสร้างก็มารวมร่างกันอย่างในกล้วยไม้กับพวกดอกรัก เกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมียจะเชื่อมรวมกันเป็นโครงสร้างพิเศษเลย เรียกว่าเซาเกสรหรือไจโนสติเคียม ซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กับกลไกการถ่ายเรณูด้วยก้อนเรณูหรือโพลิเนียมที่บอกไปตะกี้
อ๋อ มันเชื่อมกันไปหมดเลยเนาะ
ครับ หรือบางส่วนก็ลดรูปหายไปเลยก็มี อย่างกลีบเลี้ยงในดอกทานตะวัน กลายเป็นแค่ขนเล็กๆ ช่วยในการกระจายผล หรืออย่างพวกหญ้าที่ผสมเกสรโดยอาศัยลม กลีบดอกก็ไม่จำเป็นแล้ว ก็ลดรูปหายไปเลย
ค่ะเอ่อขออนุญาตแทรกนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ ชื่นชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานนะคะ แค่กดไลค์กด subscribe หรือว่าแชร์ต่อไปให้เพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนที่มีค่ามากๆแล้วค่ะ
ใช่ครับ ทุกการสนับสนุนเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยช่วยให้เรามีพลัง มีแรงใจในการทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปได้เรื่อย ๆ เลยนะครับ ขอบคุณจากใจจริงเลยครับ
ค่ะ กลับมาต่อกันที่ความน่าทึ่งของดอกไม้เนาะ จะเห็นเลยว่าทุกส่วนประกอบไม่ว่าจะเป็นแบบการลดรูป การเพิ่ม หรือการเปลี่ยนรูปร่างไปเนี่ย มันมีเหตุผลหมดเลย
ใช่ครับ ทั้งหมดมันคือผลจากการปรับตัวเพื่อเป้าหมายเดียวนั่นแหละ คือสืบพันธุ์ให้สำเร็จ ให้มีลูกหลานต่อไปได้ ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไปของพืชแต่ละชนิด
อื ม จริงด้วยค่ะ
ความหลากหลายที่มันแบบสุดขั้วมากๆ ที่เราเห็นกันทุกวันนี้ มันสะท้อนถึงการเดินทางในสายวิวัฒนาการที่ยาวนานมาก แล้วก็เป็นกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่แบบแยบยลสุดๆ ของพืชแต่ละชนิดเลยนะ
ค่ะ
ลองคิดเล่น ๆ ดูสิครับว่า ไอ้หน้าตาแปลกๆ ของดอกไม้บางชนิดที่เราเห็นเนี่ย บางทีมันอาจจะกำลังซ่อนกลยุทธ์บางอย่าง หรือมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตอื่นที่เราคาดไม่ถึงซ่อนอยู่ก็ได้นะ
น่าคิดจริง ๆ ค่ะ เอาล่ะ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ง่วงกันนะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือแชร์ให้เพื่อนๆที่อาจจะกำลังเอ่อหาวอยู่ หรือต้องการเรื่องน่ารู้แบบนี้ไปฟังด้วยนะครับผม
ตอนหน้าเราจะหยิบเรื่องไหนมาเจาะลึกกันอีกต้องรอติดตามนะคะ รับรองว่าเดาไม่ถูกแน่นอนค่ะ
ครับ หรือถ้ามีหัวข้อไหนที่แบบอยากให้เราลองเอามาคุยเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ เราอ่านทุกข้อความเลย
ค่ะ งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการ วิชาการไม่ชวนง่วง